เส้นทาง สอง กิโลเมตรที่แยมวัย สิบสอง ปีใช้เดินทางไปโรงเรียน อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงต่อความปลอดภัย แต่ครอบครัวไม่มีทางเลือก หากต้องการให้แยมเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา
ปกติแยมจะมาโรงเรียนกับใครบ้างคะ
กับย่าค่ะ
กับย่า ย่ามาส่งทุกวันไหม
ไม่ค่ะ
อ้าว แล้ววันไหนถ้าย่าไม่มาส่งล่ะ
ถ้าวันไหนย่าไม่มาส่งหนูก็จะกลัวค่ะ แล้วถ้าวันไหนที่หนูเดินคนเดียว หนูก็กลัวค่ะ
แล้วหนูทำยังไงอะเวลามาคนเดียวต้องระวังตัวเองไหม ยังไงบ้าง
ระวังค่ะ
ที่บ้านบอกยังไงบ้างถ้าเดินคนเดียว
เดินหลีกเลี่ยงห่างจากคนค่ะ
หนูอยากได้เส้นทางถนนที่ปลอดภัยกว่านี้ไหมคะ
อยากค่ะ
อะไรบ้างที่เราคิดว่าจะทำให้เราปลอดภัย
ถนนไฟค่ะ
กับถนนกับไฟ
แยมอาศัยอยู่กับปู่ย่าและน้องๆรวม ห้า คน โดยมีพ่อที่ทำงานในต่างพื้นที่คอยส่งเสียค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่าย ส่วนแม่ย้ายไปรักษาอาการป่วยอยู่กับญาติ ขณะที่แยมโตขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเพิ่มความกังวลให้กับครอบครัว จากความเสี่ยงด้านที่อยู่อาศัย สภาพแวดล้อม เพราะปัจจัยที่มาจากความยากจน
อาจเกิดขึ้น
อาจเกิดขึ้น
เกิดขึ้นคือ
คือ
คือ สื่อที่มีผล
โอกาสทางการศึกษาที่สูงขึ้น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต
วอแหวน
จึงเป็นสิ่งที่แยมพยายามมาโดยตลอด
ย่าชอบไปหาผักค่ะ แล้วก็เป็นลมในป่า
บอกย่าว่าไงไหม
บอกว่าทีหลังอย่าไปหาอีก
ถ้าย่าไม่ไปหาของป่าแล้ว แยมจะช่วยอะไรได้บ้าง
ทำงานค่ะ
อยากจะเรียนสูงแค่ไหน
มหาลัยค่ะ
ตัวเองคิดว่ามีโอกาสได้เรียนถึงมหาลัยไหม
น่าจะมีโอกาสค่ะ
แล้วเราจบออกมาเราคิดว่าเราอยากจะทำอะไร
เป็นครูก็
อยากเป็นครู เป็นครูวิชาอะไร
อังกฤษค่ะ ดูแลปู่ย่าพ่อแม่แล้วก็น้องค่ะ
อยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเหรอ
ค่ะ
เหรอ
<laughs>
ในพื้นที่เดียวกันมีเด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีในความอุปการะของมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทยจำนวน หกร้อย คน กว่าร้อยละหกสิบเป็นเด็กผู้หญิง เกือบครึ่งอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย ส่งผลต่อการปิดกั้นโอกาสในการเข้าถึงความฝันของเด็กผู้หญิงจำนวนมาก
อย่างน้องแยมนะครับเขาเป็นเด็กที่มีความกตัญญูต่อย่านะครับแล้วก็เห็นถึงความมั่นคงนะครับถึงที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ปลอดภัยอันนี้คือเป็นเหตุหนึ่งที่อนาคตข้างหน้าหรือว่าภัยที่จะถึงเนี่ยมันจะมีในเรื่องของเกี่ยวกับการเข้ามาล่วงละเมิดอะไรต่างๆกับเด็กบางทีก็ถูกเหยียดหยามในเรื่องของบางทีว่าเออครอบครัวยากจนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นน่ะในเรื่องของการที่เด็กกล้าแสดงออกเนี่ยมันจะเหมือนได้ถูกปิดกั้นออกไปบางครั้งเนี่ยมองอนาคตของตัวเองเห็นอยู่แต่ไม่สามารถที่จะเอื้อมไปถึงได้ถึงแม้ว่าพ่อแม่การศึกษาจะไม่สูงนะครับเราอะ เป็นแน่ลูกหรือว่าเป็นเด็กที่สามารถที่จะรับการโอกาสจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยเราควรที่จะศึกษาให้มันสูงขึ้น หรือว่ามีอาชีพที่มั่นคงเพื่อจะมาช่วยเหลือคนในครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือในเรื่องของการเกาะป้องกันอะไรต่างๆ โดยดึงชุมชนและหุ้นส่วนในพื้นที่ของเราเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
การพัฒนาที่อยู่อาศัยโดยมูลนิธิศุภนิมิตและอาสาสมัคร ช่วยให้แยมมีชีวิตที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับเด็กผู้หญิงอีกกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคน ความฝันในการมีคุณภาพชีวิตที่ดี หรือมีบทบาทสำคัญในสังคม ยังต้องการการพัฒนาทั้งการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา ได้รับความคุ้มครองด้านสวัสดิการและแรงงาน ระบบสุขภาพ รวมถึงความเท่าเทียมกันในสังคม รุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่า ไทย พี บี เอส รายงาน